เราก็มาดูนะครับมาดูปลามีแต่ปลาล้วนๆเลยครับปลา ดุกปลาดุกปลาดุก เพียบเลยปลาดุก ที่โน ปลาดุกปลาดุกปลาดุก การจับปลาที่บ่อนาไกลบ้านนะครับบูนั่นไง ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว ท่อพญานาคหมดไป2ตัวนะครับตัวหนึ่งพังตัวหนึ่งก็สั้นกว่าแล้วก็ ระบบฝั่งมันชันมากก็เลยสูบไม่หมด น้ำไม่ลดนะครับเลยต้องเอาเครื่องงูดังแหน้อยมานะครับ เป็นเครื่องเล็ก นะครับผมเครื่องเบนซินมาช่วยเครื่องสายอ่อนเนาะ ท่อ2นะครับเอามาช่วย เพื่อจะเอาน้ำออกให้หมดน้ำจะได้ลดนะครับผม ตอนนี้ปลาก็ เยอะแยะเลยครับปลาดุกมาอยู่ตรงไอ้หลุมน้ำตรงนี้นะครับหลุมน้ำตรงนี้ เราก็จะค่อยๆไล่จับมาทีละนิดละนิดละนิดนะครับผม ไล่จับมาทีละนิดละนิดสำหรับเซียนก่ำก็โดนไป2แล้วนะครับปลาดุก แพ้ปลาดุกนะครับแพ้ปลาดุก ก็ได้จัดการไปแล้วนะครับขึ้นไปกินข้าวก่อน ตอนนี้ก็ เรายังไม่ได้เอากิ่งไม้ออกนะครับกิ่งไม้เยอะแยะไปหมดนะครับ อาจจะมีปลาช่อนซ่อนแอบอยู่ตามใต้กิ่งไม้ ปลาดุก ปลาไหลนะครับสารพัดปลา ก็คอยดูกันนะครับคอยดูกัน บกไม่หมดครับบกไม่หมดนะครับผม เดี๋ยวสักพักค่อยดูนะครับการจับปลาดุก และแถวนี้บ่อล้างตัวมีตรงไหนมีบ่อตะแหวง
อู้กุ้งไปทำมาใส่กุ้งตัวกุ้งยาลา
กุ้งเยอะใช่ไหม รวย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 อยู่ครับรวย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 
ก็กุ้งยาลา
ไอช่อนมั้งไอช่อน
เหี่ยว
พระฉัน แม่ง
ปัตตาหาร
พัฒหารแล้ว หมด เกี่ยงแล้วบ่เขา
บ่เหลืออยู่
ยังเต็มอยู่
แต่ปลาเจียวนี่
ปลาดุกไปเจียวปลาช่อนไปเจียวเลยนะครับผมจี ก็ค่อยหาไปเรื่อยๆนะครับหาไปเรื่อยๆ ตามขี้เลน ตามขี้เลนขี้ตมนะครับปลามันก็จะอยู่ในเลนในตม มีขอนไม้ขอนไร่ เอาไม้ลงเยอะเกินหรือเปล่า แต่ดีหน่อยนะครับนกเจ้าไม่ค่อยมีนะครับผม
ง่าย ง่ายขึ้นมาเลยครับ
ถ้าเป็นนา ติดวัดบ้านโนนสะเดาก็อาจจะมีนกเจ้าเยอะหน่อย
แบกกระดองของแท้เลย
เอามาพาขึ้นมาที่ย่างขา
ตกใจนะครับโดนปลาช่อนนะตกใจเลยนะครับผม
นางที่เป็นนางขับแตกเลย
โอ้ แง่เขาเว้ย เหี่ยว แง่อยู่ เอาล่ะเลยเนาะ อีนั่นที่มีวะจำมันเลยนะ
นี่อ่ะลูกขาดบ่เว้ย
คืออย่าว่าด้วย มันคือวิ่งโต้ให้เกียรติ มันห่วงมันน่ะ ที่เห็นตัวจับลงหลายตัวอยู่เลย
ห่วงขาด
ว่าขายนี่ มัดไว้
ก็ใส่ไปตัวไหนก็หลุดออกใส่ไปตัวไหนก็หลุดออก
มีปอกกลางเลยว่าตาย ขายนี่น่ะ
โอ้เงี้ยนะเขา
มัดไว้โว้ย
ผมมีเสีย
ตายเลยเสืออยู่เสือน้ำ โอ้ ว่าอยู่เสียตัวจับใส่จับใส่บ่อยู่เถื่อ
ตัวยางหลายหมก
ฮะ นี่อะไรมองเลย นี่เด้อหาเสือก็ เสือนี่ยังไง
เอาใส่เข่งไว้ก่อนใส่หลัวไปก่อน เอาใส่หลัวไปง่ายดี
เดี๋ยวใส่เข่งไว้ก่อน เมื่อวานเมื่อกี้ ออกมือ จับยาด้วยเมื่อกี้ ไอ้มีสองสามตัวเนาะจับยาด้วยนั่น ห้าเนี่ย
มีแต่ปลาอ้อยต้อยนะครับปลาอ้อยต้อยเลย
นี่ห้อย
ดูลักลูกลักลูกลัก
เออ
แต่ปลาดุกนะครับเห็นหนวดขึ้นมาแบบนั้น ปลาดุกตัวโตๆก็มีเยอะ มันยังมดดินอยู่ ไม้ก็เยอะเกินครับไม้ นั้นเซียนไอ้ส่งตะกังเขากำลังจีปลานะครับ หรือไอ้ส่งอะไร
ก็ปวดลงแขน
บัตตดาครับผม ปลาดุกก็ตัวเท่าหัวแม่มือหัวแม่เท้า นะครับ ปลาช่อนก็รุ่นแขนเด็กขึ้นไป ตั้งแต่แขนกบแขนเขียด แล้วก็ กิโล2 กิโลมีอยู่ นะครับ จะอยู่ในขี้เลนเยอะนะครับผม มุดขี้เลน เดี๋ยวสักพักก็จะใช้เครื่องสายอ่อน ท่ออ่อนดูดน้ำขึ้นไปอีกเพื่อให้มัน
ตัวมันอย่างนั้น
ลดให้หมด
มันหนาวผี
มันจะได้จับง่ายนะครับถ้าลดไม่หมดมันจับยาก เซียนพงก็งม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 อยู่แถวนั้นนะครับ ตัวใหญ่ๆตัวโตๆอยู่แถวเขานั่นแหละ ครับซุ่มอยู่ครับซุ่มนะครับปลาดุกครับผมซุ่มปลาดุก
กูเคลียร์เลยเหี่ยว มือบ่ได้แล้วกูยัน
ถ้าตามหลักไอ้เสีย ถ้าตามหลักเสียงกั้งมานะนี่มันจอมจับดีเหมือนกันนะเสียงกั้ง
สองเต็มมือเฮานี่ โลกก็ยังว่า
มันก็จะรวยรวยรวยลงมาน้ำนี่แหละ
ลงขาดโดน
ตามหลักเอาไข่มาดักเอาแหมาตักเอาเลยแถวนี้สวิงสวิง
โหอย่างไรปะ
หนวดเล่นๆเลย
ทำไมต้องว่าหนวดเป็นเลน
เนี่ย แล้วมันอยู่ส่วน
มันบวกโกนดิ
เป็นหนวดที่เก่ง
ก็หนวดมันเลนนะมัน หนวดไม่แข็งเขาเรียกหนวดอ่อนมันเป็นเลน
เดี๋ยวหายปวดก่อน
โอเคนะครับโอเคนะครับผมก็ขออนุญาต ถ่ายทำแค่นี้ก่อนจับปลากันก่อนเนาะ
ว้าวเลยเนาะ